สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับผมครับนิกนิกขาย MG ครับแล้ววันนี้ครับผมอยู่กับเจ้ากระบะแคป Extender ตัวท็อปนะครับซึ่งราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 739,000 บาท แต่ตอนนี้ครับมีส่วนลด 200,000 บาท เหลือ 539,000 บาท หรือนะครับลูกค้าจะเลือกรับนะครับออกรถจ่ายจบเพียง 3,000 บาทครับเดี๋ยวนิกพาไปดูรอบคันครับว่าราคานี้ส่วนลดขนาดนี้ครับคุ้มไหมจุดแรกครับเรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าครับตัวนี้ครับ MG กระบะนะครับจุดเด่นของเขาเอกลักษณ์ของเขาเลยคือกระจังหน้าครับของเขาจะมีขนาดใหญ่ดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้น และตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นไฟ daytime running light ครับผมเป็น LED และไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ครับไฟหน้าที่อยู่ตรงนี้นะฮะเหตุผลของเขาคือพอเราขับตามไปข้างหลังใครเนี่ยมันจะไม่แยงตาทำให้ดีต่อเพื่อนร่วมทางครับล้อคันนี้มาขอบ 18 ครับเป็นล้ออลลอยขอบ 18 ครับผมเป็นยาง Bridgestone นะครับให้ยางเกรดดีมาเลยครับมาพร้อมกับขนาดยางครับ 255 60 R18 ครับมาพร้อมกับระบบ iSmart ครับกุญแจรถเป็นแบบดิจิตอลครับผม และมี keyless ที่ข้างประตูให้ทั้งสองฝั่งนะครับเปิดได้ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายครับ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของกระบะ MG ครับด้านท้ายครับเขาจะดีไซน์แบบ C curve ครับและมีเส้นสีแดงแบบนี้ครับและกระบะตรงนี้นะครับจะเป็นดำด้านตัดกับสีดำเงาของตัวรถครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังครับ เท่านั้นไม่พอครับกระบะของเขาครับมีความกว้างและใหญ่กว่ากระบะทั่วไปครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ติดแม็กไลเนอร์นะครับผมเดี๋ยวซื้อกับนิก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 จะแถมแม็กไลเนอร์ให้ด้วยครับ ป่ะเราไปต่อกันที่ด้านในรถครับ แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภายในนะครับคันนี้ครับมีอุปกรณ์มาให้ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับด้านตรงนี้ก็จะเป็นมือจับ มาให้แล้วก็กระจกเป็นพับแบบออโต้ครับเกียร์ครับมีมาให้ถึง6 speed ครับและเกียร์ถอยหลังของเขานะครับจะมีเดือยตรงนี้ เพื่อกันที่ว่าพอเราเข้าเกียร์1เนี่ยมันจะไม่หลุดไปเข้าเกียร์ถอยหลังครับเราจะต้องกดล็อกตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับนี่ครับนี่ฮะตากล้อง จะอยู่ตรงนี้เลย ป้องกันการที่เวลาเราเข้าเกียร์1แล้วหลุดไปเกียร์ถอยหลังทำให้เกิดอุปสรรคในการขับขี่ตัวนี้ช่วยได้ครับเป็น safety แล้วก็มีโหมดการขับขี่ถึง3โหมดครับหน้าจอขนาด10นิ้วครับ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้แบบใช้สายนะครับผม Cruise Control มีมาให้ระบบตรวจวัดแรงดันลมยางเราก็มีมาให้ครับและที่ผมอยากจะให้ดูครับเชิญทางนี้หน่อยครับผมเป็นกล้องถอยครับ กล้องถอยมีขนาดให้เต็มจอแบบนี้และค่อนข้างที่จะชัดเลยครับ มองเห็นได้แบบเต็มรูปแบบเลยครับ ที่ใส่ของช่องกลางครับ มีมาให้ขนาดใหญ่ และนี่ก็สามารถยื่นออกมาได้เป็นรองแขนได้ครับ จะพับเข้าพับออกได้หมด ที่ใส่แว่นมีมาให้นะครับ ตัวบังแดดกระจกมีมาให้ทั้งสองฝั่งครับ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร และนี่ขอย้ำแคมเปญกับเจ้า Extender Cab ตัวท็อปรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้ครับมาในราคา 739,000 บาท นิกจัดอยู่ 2 แคมเปญครับ แคมเปญที่ 1 ครับ ลูกค้าเลือกรับส่วนลด 200,000 บาทครับ เท่ากับว่ารถคันนี้จะเหลือเพียง 539,000 บาท หรือลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะเก็บเงินก้อนไว้นะครับ ไม่อยากใช้เงินก้อนนิกมีโปรครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจ่ายจบ 3,000 บาทครับ แล้วของแถมลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ ถ้าลูกค้าจะเป็นสายทำกิน ตู้ทึบ คอกนิกแถมให้ได้นะครับผม หรือลูกค้าจะเอาไปแต่งหล่อแต่งซิ่ง เป็นล้อแม็กหรือสเกิร์ตนิกก็จัดให้ได้ครับ สนใจแบบไหนโทรเข้ามาคุยกับนิกได้ครับที่เบอร์ 0837835529 ผมนิกครับ MG ครับผม ถ้าคุณซื้อ MG นิกมีโปรดีมานำเสนอครับสำหรับวันนี้ครับ นิกขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หนุ่งทิ้งมัมมัมมัมทิ้งทิ้งทิ้งมัมพวกก็มากันสามคนหมูหนุ่งทิ้งมัมอ่ะดิบดิวะเหมือนกับมัมทิ้งหนุ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ หนุ่งทิ้งมัมพวกก็ดิบดิวะเอามัมทิ้งหนุ่ง เสียไปน้องชาย หนุ่งทิ้งมัมอ่ะดิบดิวะเหมือนกับมัมทิ้งหนุ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่